สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปักเบ็ดปลาไหลกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ดึงแล้วไม่รู้อะไรครับ งูปลาไหลอะไรก็ไม่รู้ครับลุ้นครับลุ้นไปด้วยกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหน่าจะเป็นปลาไหลครับ
ติดตัวอะไรนะ
โอ้มาแล้ว อุ้ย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  แรงดีครับ นี่ครับ ผลงานคืนนี้สี่ตัว นี่ครับ ฝากติดตามด้วยครับ มือใหม่หัดทำ YouTube ครับ ถ่ายไม่ค่อยเป็น นี่ครับ ไม่มีการตัดแต่ง จัดฉากแน่นอนครับ ฝากติดตามด้วยครับ นี่ครับหลานชายฝากติดตามด้วยครับ